สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามผมในช่องทางของ Facebook และ YouTube Etayo Studio นะ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการตัดเสียงรบกวนในโปรแกรม OBS นะ ว่าเวลาเรา Live Streaming แล้วหรือว่าอัดวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงรบกวนจากด้านข้างนะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มปลั๊กอินที่ตัดเสียงรบกวนตัวนี้ใน OBS กัน ปลั๊กอินที่ผมจะแนะนำนะครับผมจะเป็นปลั๊กอินของเว็บไซต์ realper.fm นะ เราก็พิมพ์ใน Google ว่า realper plugin นะฮะ realper.fm เราก็คลิกเข้าไปเลยนะ เราก็จะเห็น ด้านล่างตรงนี้มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด RealPlug นะ มันจะมีเวอร์ชัน32 บิตสำหรับ Windows 32 กับเวอร์ชัน64 บิตนะสำหรับ Windows 64 บิต อันนี้เราก็ต้องมาดูว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้Windows เป็นเวอร์ชันไหนนะ แล้วก็ตัว OBS ที่ดาวน์โหลดมาติดตั้ง ก็ต้องดูว่าเป็น 64 หรือ 32 อย่างกรณีของผมเนี่ยมันก็เป็นเวอร์ชัน64 นะ เราก็ทำการคลิก ตัว RealPlug VST เวอร์ชัน 2.36 64 บิตข้างล่างนี้นะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งเลยนะฮะ next ไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราติดตั้งปลั๊กอิน แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเซตปลั๊กอินเข้าไปใน ไมโครโฟนแล้วเนี่ยจะสามารถตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยแค่ไหนนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาคลิกตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงไมค์นะ สังเกตว่าตรงนี้เวลาผมพูดเนี่ยจะมีเสียงไมค์เด้งอยู่ เวลาผมเงียบนะฮะ มันก็จะมีเสียงรบกวนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมากดที่ตัวฟันเฟืองตรงนี้นะฮะ กดขึ้นมาเราก็เลือกที่ฟิลเตอร์กดบวกตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกที่ VST 2.x plugin แล้วก็กดตกลงไป มันจะขึ้น สองบรรทัดตรงนี้นะฮะ ก็คือ please select a plugin แล้วก็ open plugin interface นะฮะ ตรงนี้เราก็มาทำการเลือกที่ RealFar Standalone นะฮะ แล้วก็กด open plugin จะขึ้นหน้า dialog อันนี้ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Subtract นะ ตอนที่เราคลิกอยู่เนี่ยก็คือเราต้อง ทำห้องเนี่ยให้เงียบที่สุดเลย ก็คือเราไม่ต้อง พูด อะไรเลย ก็คือปล่อยให้โปรแกรมเนี่ยเรียนรู้ในการ ดูดซับเสียงน้อยเอง เสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกเอาเครื่องหมายถูกจาก Automatic ออกนะฮะ คราวนี้สังเกตว่า จะมีเส้น 3 เส้นนะจะเป็นเส้นสีแดงสีเทาแล้วก็สีเหลือง สีแดงนี่ก็คือระยะของ noise ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ก่อนที่เราจะกด Automatic ให้โปรแกรม calibrate ให้เสียง noise เนี่ยลดลง ส่วนเส้นสีเทานี่ก็จะเป็นเสียงที่เป็นเสียง noise อยู่นะฮะ เส้นสีเหลืองนี่ก็จะเป็นเสียงของเราเองที่ ทำการ พูดออกไปนะหลังจากที่เรากด Automatic นี้เสร็จแล้วนะเราก็ปิดไป นะ อันนี้เราปิดเห็นไหมครับว่าเสียง noise ที่ อยู่ใน OBS รอบๆตัวเราเนี่ยที่ ไมโครโฟนของเรามันจับได้มันจะน้อยลงนะเดี๋ยวผมจะลองเงียบนะว่า มันจะเบาลงขนาดไหน ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะถ้า ห้องเงียบๆมากกว่านี้มันก็จะทำงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมา ให้เพื่อนๆรับชมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ